อืมของกินเต็มรถไถบาดนี้พี่น้อง
โอ้ยทำนะ
โอ้ย พวนกับโทรศัพท์นี่ก็ได้ ได้แค่แม่เค็งนี่ ได้แค่แม่เค็งนี่
อ่าในใช้ชีมึงค่ะว่ามึงสิเปลี่ยนเฟซ
ฮะ
อันนี้เครื่องใหม่หรือเครื่องเก่าเนี่ย เครื่องใหม่
ยังนี่ มันสิเป็นของข่อยแล้วครับ
มึงก็เอาอันรหัสเฟซมึงเข้าตัวนี้ติมึงจะเอาตัวนี้ก็
อะไรเงี้ย
มาลูกซีนบ่เฒ่า
ว่าหยอมัน
ว่าอีซีกุมแหนกิน ของดองผ่านเด้อจ้าพะยงเงียง ผ่านจ้าผ่าน โอ้ยผ่านผ่านกับบ่จักผ่าน
ขอบใจมานะแม่
ลูกซีน ผ่านเด้อพี่ผ่าน
จ้า
พออีแม่อันลูกชิ้นบ่เลยนะ
เฮ้ย ลูกเฮาแค้นนั่นแหละจังหวะหนึ่งมื้อละสามสี่โลก็บ่ยั่งนะลูกศิษย์เขาสะออนนักเรียนสะออนแล้วเขากิน
นั่งเปียก
ข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยว
ง่ายกว่านี้มีโจ้
มีแต่บ่ได้เอามาขาย คักปานหยังเพราะว่า
เออ เอาเลย
ใจมันไหม ย่อจัง
อืม
ไปเด้อ โอ้ได้กินแล้วบ้าน
แซ่บคักปานหยัง
อืมแซ่บแซ่บ เอาตรงนี้ก่อน
ไอ้เจ้าเฮ็ดหยังกับลูกศิษย์เขาสิกินก็บ่กินถอดออกปิ่นเปี้ยปิ่นเปี้ยอยู่
บ่สะอ่อนมัน
สะออนมันใหญ่
อืม
ลูกศิษย์เขาสะออนแล้วแต่ว่า เขาซื้อเท่าใดนะ
รีบลง
ก็ดึงเอาตี
เอาผ้ามันออกซะพ่อเฒ่า งัดเอาโลดผ้ามันนะเออ
กินแล้วเนาะ
อุ้ย
อืม
ผ่าน
ก็สิยังหึงถั่ว
อืม เข้ม
<laughs>
อ่า มาเอาไปยังมา ได้เลย เทียบเป็นตักขึ้นครับ
อืมเอาตัวหนึ่งห้วยน้ำบาด
บ่บ่โอเคนะบ่มักสม
บ่ เช้าอยากเลย
กินเถิด
เฮ้ยไปละ
ข้าวเปียกน่ะสดถูกข้าวของลูกบ่เฒ่า
เฮ้ยไปละ
อันนี้เคนตาลุบได้อันนี้
กินนั่งนอนลูกเช้าละได้นี่ได้ ลูกเช้ากุ๊กยังไม่ได้กิน
<laughs> ลูกสาวโกกน่ะแม่น้องสี
อืม
บ่ได้กินจักเทื่อว่าซั่นพ่อว่ะเสร็จอีสีอันนี้ได้กินญ้อนลูกสาวหลาว่าซั่น
แพงลูกสาวหล่ะ แพงแขนแล้วแพงตา อืม ลูกชายกกด้วยค่ะ ได้กินน้ำอยู่บนลูกชายกกนะ
แฮงก็บ่ได้หยังเลยว่าซั่น
ใช่กุ๊กนี่เป็นเป็นเงินจังหน่อย อืม โอ้น่าใช่ครับเรียกบ่
บ่สอง
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ แซ่บอีหลีบ่ได้ว่าแซ่บอยู่
ว่า มีหยังอันน่ะอวดไปแม่ปอดอยู่ข้างรถ
ที่นี่แล้ว
หันน้องเขียว คือลงไปนั่งกินอยู่พุ่นบัดนี้
อ้าวในนี่มันก็เต็มเย่เลยแหละ เชื่อแต่ว่า มันยังออก เข้มๆหน่อยหนึ่ง
ใช่
ในปากนี่แล้ว
มันเค็มนำอะไรเด้นะ
สองเครื่อง
เยอะ อืม
ทางนั้นก็ลูกค้าโทรนำวอนวอน ขอบคุณหลายๆเด้อหนูเด้อที่อุดหนุนร้านแล้วก็
ที่ซื้อยังให้กิน
ซื้อให้ แม่นครอบครัวยายแปรกินขอบคุณขอบคุณนะ
นี่จ้าง เอาอันนี้มา ทานไปให้พ่อ
อ้าวตาเย็นขึ้นมาสมอง ตายเลย ปูขึ้นแห้งกันเนาะ
มันยังบ้านี่
มันขึ้นสมอง
<laughs> อะไรอะไรมันปวดเด้อเด้อ <laughs> ให้กินก็บ่ดีเนาะสิตาย ตายเลยนี่
ตาตก
ได้กินอีกกินเต็มก็ได้
เย็นขึ้นมาหอดสมอง
แซ่บบ่
แซ่บดู ใจง่ายหรอก
บ่ตายง่ายดอก ของนางซีมันสิเปื่อยนะดูดดูดได้ไหมซี
ชื่อให้กินดูนะนี่มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังอะไรนี่นะ บ่มีเวียก มาแต่ตะคือ คือเวียก
ซื้อให้กินก็บ่ดีอีกเลย ซื้อดูๆโลดกินมันจั่งมีแรงแต่ว่า ผักยายเขียวนี่ก็มีแต่ผักอันอันอย่างเดียวเนาะผักบุ้งแห้งอย่างเดียวเนาะยาย
มองหยาบ
<laughs>
ยำอยู่แถวโย
โอ้ย
อืม
เขาเบิ่งคลิปอยู่เด้อ
เขามองหยาบยำอยู่แถวโย
อืม
เอาบ่ก็ไม่เฮาบ่ได้หายเลาแค่แค่เว้าซื่อๆเนาะ <laughs> เรา
บ่แม่น บ่แม่นหาเว้าเด้อ
เราจะมาบุหรี่ห่านกูเราจะว่าเขาหยิบ
เคยจนยำจนยันแถวโยนี่
เดี๋ยว ผักบ้งจะมัน ผักบ้งจะมันน่ะนะ
<laughs>
<laughs>
ผักบุ้งเถา ยำจนแก้วโย่ว่าซั่น
ยำแถวโยเลย นี่ไหน
<laughs> ยายเขียวเอ้ยยายเขียว ก๋วยเตี๋ยวเจ้าข้าวยำผักบุ้งอยู่แขวโย่ ผักบุ้งรุ่นนี้มันอยากหยาบแน่
นั่นทางนั้นด่าห้องมาด่าแล้ว ว้า
ห่างไปสักพักหนึ่งอะได้นี่เนาะ อันช่องพ่อเมียชุเพิ่นนี่บ่ได้คบกันนี่ห่างไปพักหนึ่งอะได้นี่เนาะ ยามแพงกันเลยพี่น้องนางเฮียงกันลองซองอยู่
อ๋อ
แพงมันอยู่บ่อีซีน่ะ
โอ้ยคัน บ่เฮ็ดให้หายมันก็เป็นตาแพงอยู่
นาน <laughs> เอาสิเอาเขียวซับเข้าแต่เขาบอกว่าแพงอีเหนามึงหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> บอกกันม่วนแล้วก็หัวพี่น้องมันมีหยังดอก ซื้อไปซีเรียสพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันเฮ็ดเป็นตาสั่งเออ เขาอยากพามือฟาดก็กู
เตรียมว่าซั่นไปลงเห็นเวียกบ่บัดนี้
มันมาขำวัดน้ำป่ะ
อืม
มันนี่สิมัดแต่เขานี่
บ่เกี่ยว
มาเที่ยว
หาให้
อันไปบุญส่งเฮือน่ะพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะแนมฮัดแต่หมวก <laughs> อันนี้สิบ่โลเพิ่นไปก่อนกูก็บ่ความดอกกูน่ะแนมฮัดแต่หมวกกูน่ะ
นั่นแล้วกูก็ยังแนมหาหมวก
เออกูเจอแต่หมวกกูนั่นเออ แนมเบิกแต่หมวกเออผู้ผู้ทางผู้เลยผู้อีแม่ว่าใช่บ่เฒ่า
อยากได้ อยากได้เสือลิงจ่าเลยเนี่ย
ไม่ยังเกาะ
เสือลิงจ่า
โอ้ยพอแต่เกิดมาเป็นคนคือฮักก็สิได้ยิน โธ่ลืมว่ารถเจ้าของอยู่พู
เอาอันเสืออันนั้นเด้
เสียอาสาอาตาเลยนะเฮ้ย
ผมว่าอัน
แล้วมันมีหมวกนั่น
คืออันพวกอันชุดอันลิงจ่าใช่ไหม
ที่มันไปสุดลงมาเลยนะ
อ่ะ
เออสุดเวียดนะ
ผมอัน
เขาเขาจะใส่อบผิวที่หีดกันเลยนั่น
เออ
โอ้ยว่ากับโบเป็นสุดลิงจ้าลิงจือ
เอา เอาอันพวกอัน ลิงจ่าใช่ได้
ผัว
ชุดนั่นน่ะ
<laughs> ผัวนางจีไปยังกันเลิศ
ตัวละแสนตัวใดบ่เฮ้ยแสนสิบแสนเก้าสิบบ่
เส้นเก้าสิบได้เส้นหนึ่ง สิบเก้าพัน
แสน แสนสิบเก้าพัน
อืม
มันจะสามแสนเศร้าเลย
มันแต่มันลามนะจะใส่บ่ได้หรอกพี่เจ้าสิเหยียบไป
บ้า
โหยคนสูงคือข่อยใส่ยังอยู่ผู้อยู่พื้นอยู่ตีนผู้ตัวสัวตัวสัวไป
บ่ มันเป็นเสื้อแขนยาวไหม
เออเสือแขนยาวหาแล้ว
เธอบ่ตัดออก
จะจะเช่ารุ่นมีกระโปรงนำลงเลยเหรอบ่หรือว่ามีแต่รุ่นนี้ขึ้นมานี่
บ่แล้ว เออ
เออ อ้าเถอะ
มันเป็นเงินกี่แล้วมันเพิ่นเพิ่นเบิ่งบ่เป็น
แก้วโยลีซะเนาะเห็นน้ำก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียกหลายกำบ่ขึ้นสิถ้วยก็ถึก
เรื่องของมันดอก มันก็ยาพะโล้ไว้ที่นั่นก็ได้ เอาตัวอ่อนๆแล้วก็บ่
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยพยาพามโทรตามเลย ลูกค้ามายืนถาสะร้อนอยู่อะสัน
กล้องก็มีเฮ้ยไปซื้อร้านได้ทุกอย่างนะ
ฮะ <laughs> ทุกอย่างพิการกูนะ หลังจากที่เขามาแทนเพื่อนยาย นายยายแปรพี่น้อง น้องตะเคียนมาซื้อของ พยาพามโทรตาม เสียงอาจารย์ร้องเพลงอวบๆจ้ะพี่น้อง ผู้เส้นก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยเส้นขนมข้าวต้มนี่เส้นแหน่ลืมน้ำ <laughs> บางคนก็เส้นแล้วก็มาก็บ่มาใกล้ก็มี เขาบ่มีเงินจ่ายบ่หรือจั่งใด แต่เก่าเคยมาอยู่นี่ก็บ่แล้วบาดนี้ บ่หลายดอกห้าบาทสิบบาทพี่น้องเอ้ยบ่มีแล้วก็เซ็น บ่มีจ่ายเราก็เฮ็ดลืมๆไปนำเราก็เดะ ห้าบาทสิบบาทรวมจากกันก็สิเป็นเป็นร้อยแหละพี่น้องเอ้ย อันที่เซ็นน่ะ สิเป็นร้อยสองร้อยแล้วแหละพี่น้องอากาศ ปล่อยผ่านไปเลย ไปให้แล้วก็เอาของเราบ่จื้อเนาะบางทีก็บ่จื้อได้พี่น้องสมองแฮ่งก็เลื่อนอยู่ ถ้าเซ็นแหน่มื้อนั้นสิมาจ่ายมามื้อบ่เรายังบ่ได้เงินเด้อแม่เราบ่ให้บ่มามื้อใหม่ก็ยังบ่ได้เด้อเพราะว่าแล้วก็ลืมไปเลยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง อืม หลังคาก็สิขาดไปเบิดแล้ว ซ้ำนี่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง จังน่ะก็ เก็บหาดเบื่อเลยพี่น้อง เหมือนเงาะสละอึ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย เงาะสละอึ้นเงินก่อน นับน้ำแหน่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเมียน้ำแหน่เลย อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่น้องๆนักเรียนมาซื้อซอยมาอุดหนุนซอย จากแบตโทรศัพท์ก่อน อืม สำนีแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง